สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับ เช้าวันแห่งทำงานนะครับนะแต่พี่น้องนะครับที่เดินทางไปทำงานขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ค้าขายมีกำไรหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับนะสำหรับวันนี้พี่นำมาชมพระสวยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเหนือดวงสองมาด้วยนะครับนะมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับ มีทั้งเหนือเหนือดวงหนึ่งเหนือดวงสองยิ่งมียิ่งรวยครับ และก็โชคเหนือเมฆครับนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับสำหรับพี่ท่านใดสนใจองค์ไหนพี่สามารถแคปรูปภาพหรือจำเลขอันดับรายการหรือชื่อรุ่นไว้ได้นะครับนะชื่อรุ่นแล้วก็เนื้อนะครับ นะเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆนะรายการที่หนึ่งวันนี้ครับ รายการที่หนึ่งวันนี้ครับเป็นล็อกเก็ตนะด้านหลังเป็นเหรียญเหนือดวงสองครับนี่พี่ฮะต่อโค้ดชัดเจนครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับ นะเป็นฉากทองพี่ องค์นี้นะพี่ผมขอแปดร้อยบาท นะ <coughs> ครับ องค์นี้ผมขอแปดร้อยบาทครับพี่ นะฮะเพิ่งมาใหม่นะพี่ นะเพิ่งได้มาใหม่นะพี่นะเหนือดวงสองพี่นะฉากล็อกเก็ตฉากทองพี่องค์นี้แปดร้อยบาทนะครับ นะครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับ ต่อมารายการที่สองครับพี่นะรายการที่สองครับเป็นล็อกเก็ตฉากทองด้านหลังเป็นเนื้ออัลปาก้า paint นะครับนะ paint เป็น paint เสมือนจริงนะครับพี่นี่นะพี่ดูความสวยนะครับ paint เสมือนจริงครับองค์นี้นะพันสองร้อยบาทนะครับ พันสองร้อยบาทครับนะผมมีแค่องค์เดียวนะพี่นะครับได้มาแค่องค์เดียวนะครับนะถูกใจพี่นะปิดกันได้นะครับองค์นี้พันสองร้อยบาทนะครับนะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะครับบอกเลยสวยจริงพี่นะครับสวยจริงนะครับ อ่าพันสองร้อยบาทนะครับพี่ๆนะฮะ อ่าไปดูความสวยนะฮะ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นล็อกเก็ตเหนือดวงพี่นะตอนนี้ผมเหลือสีขาวนี่แค่องค์สององค์แล้วนะพี่นะฉากขาวผมเหลือแค่องค์สององค์นะพี่นะองค์ละหกร้อยคู่ละหนึ่งพันบาทนะครับองค์ละหกร้อยคู่หนึ่งพันบาทครับด้านหลังเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะพี่องค์ละหกร้อยบาทนะครับนะ <coughs> ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะ paint เสมือนจริงนะพี่นะเป็นเหรียญเหนือดวงสอง paint เสมือนจริงครับพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับนี่ฮะ นี่ผมขอถ่ายรูปหน่อยพี่นะอ่าเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับ นี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่ องค์นี้นะพี่นะองค์นี้เจ็ดร้อยบาทครับองค์นี้เจ็ดร้อยบาทครับมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะพี่มีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นผมได้มาแค่หนึ่งองค์นะครับนะ <coughs> ต่อมารายการที่ห้าครับเป็นเหรียญเหนือดวงสองเหมือนกันพี่นาตอกนำเลิกพี่นะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนี่พี่ดูความสวยครับนี่ฮะพี่ดูครับ นี่ฮะ นะเปรียบเทียบไปดูครับนะเปรียบเทียบดูครับหนึ่งกับสองแล้วกันนะผมเปรียบเทียบดูก่อนนะฮะ นี่ฮะพี่ดูครับ อ่าพี่ดูครับ อ่าดูดูพี่ดูพี่ดูตรงช่วงนี้ฮะริ้วรอยนะพี่นะอ่า นี่ฮะดูคมดูดูเสี้ยนพี่นะดูดูเส้นขนแมวนะพี่นะองค์นี้นะพี่นวะนะพี่นะนวะนะพี่ตอนนี้ผมขอ นวะนี่ผมขอ ห้าร้อยแล้วกันพี่นะผมขอห้าร้อยแล้วกันพี่นะครับนะสวยๆคมๆอย่างนี้เลยพี่นวะผมขอห้าร้อยแล้วกันพี่นะ นี่พี่ดูความคมนะ เหนือดวงสองพี่นะ ได้มาไม่มากพี่นะดูความสวยพี่ นะครับให้ชมความสวยเลยนี่พี่ สวยจริงครับนะสวยจริงนะ ต่อมารายการที่สามเอ้ยรายการที่หกพี่ <coughs> รายการหกเป็นเนื้อทองแดงพี่นะเป็นเนื้อทองแดงครับพี่โอ้โหมีรอยรอยหลวงปู่ตรงนี้โคตรคมอะพี่ นะเป็นเนื้อทองแดงพี่นะครับ นะเหนือดวงสองเนื้อทองแดงครับนะให้ดูสวยครับ องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่นะองค์นี้สี่ร้อยบาทพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดพี่รายการเจ็ดเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะพี่ถือว่าดูเทียบดูฮะ นี่หนึ่งกับสองดูหนึ่งคมสองคมคลิปพี่นะมีรอยริ้วขนแมวดูพี่ดูเสี้ยนนี่ดูขนเส้นเสี้ยนนี่ กระจายเต็มพี่นะฮะบอกเลยว่าสวยจริงนะครับนะส่วนดวงสองรุ่นนี้ทำออกมาได้สุดยอดมากพี่นะครับองค์นี้เอาไปพี่นะครับ องค์นี้เอาไปพี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับเนื้ออัลปาก้าเท่าราคาเท่าเนื้อนวะเลยพี่นะ <coughs> ค่อนข้างได้มาแพงนิดนึงนะพี่นะฝากพี่น้องด้วยนะฮะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับนะพี่นะ ต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับเป็นเหนือดวงแรกครับเหนือดวงหนึ่งครับเป็นตอกโค้ดเก้าครับนะตอกโค้ดเก้าสอรอเก้าตัวพี่นะครับเป็นรุ่นเหนือดวงครับนะผิวลุ้งๆหน้ากากชุบทองพี่เป็นรายการนี้เป็นเนื้อกล่องกำมะหยี่นะครับนะรายการนี้เป็นกล่องกำมะหยี่ครับผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่รายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้านะครับเป็นเนื้อชุบเงินนะฮะกากชุบทองพี่ต่อโค้ดสอรอเก้าตัวครับต่อโค้ดสอรอเก้าตัวครับเป็นหน้ากากชุบทองสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะองค์นี้เจ็ดร้อยบาทครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่ครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อนวะโลหะครับเป็นเนื้อนวะโลหะเหนือดวงหนึ่งครับนะดูที่นะฮะ เป็นนวะโลหะเหนือดวงหนึ่งพี่นะบอกเลยสวยๆคมๆอย่างนี้พี่นะเอาไปเลยพี่นะครับแบ่งปันกระเป๋าพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยอย่างนี้พี่นะครับเหนือดวงหนึ่งนะครับตอกสอรอชัดเจนพี่นะครับองค์นี้ไปแค่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปแค่สามร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับรายการที่สองเป็นเนื้ออัมปาก้าครับเป็นเนื้ออัมปาก้าครับพี่นะนะพี่นะเงาเงาที่สวยอย่างนี้เลยพี่นะองค์นี้ไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะเอาไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนะพี่นะอ่า สวยทุกรายการนะครับพี่นะเหนือดวงแล้วนะสวยสวยทุกรายการนะครับ ต่อมาครับเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินครับถามเนื้ออัลปาก้าซาตินแตกต่างกันกับเนื้อทองแดงครับนะบอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะบอกเลยว่าสวยเหมือนกันพี่นะผมคิดไปองค์แค่สี่ร้อยบาทนะผมคิดไปองค์แค่สี่ร้อยบาทนะครับอ่าดูครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับ นะองค์นี้พี่นะเดี๋ยวให้ดูองค์แรกครับนะให้ดูองค์นี้นะพี่นะ นะรายการที่ สิบสามพี่รายการที่สามครับเป็นเนื้ออันปากก้าครับนะซาตินเลขค้นเบอร์สามหกหกพี่เลขค้นเบอร์สามหกหกครับสวยๆคมๆนี้เลยพี่นะครับสวยๆคมๆนี้เลยครับนะนี่สวยๆคมๆเลยนะผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะพี่นะบอกเลยสวยจริงนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับนะเลขค้นเบอร์เก้าสามเก้าครับเป็นเลขหามเงินหามทองพี่เลขค้นเบอร์เก้าสามเก้าครับเลขหามเงินหามทองบอกเลยสวยๆคมงี้พี่นะถูกใจปิดกันไปได้พี่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนะต่อมารายการที่สิบห้าครับ นะรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์ครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์ครับพี่ๆนะฮะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนาคมๆแบบนี้เลยพี่นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ แป๊บนะพี่ลืมเลยครับลืมแล้ว ต่อมา ผมลืมแล้วพี่ตอนนี้ ต่อมาเป็นรายการที่สิบหกพี่นะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดสองศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์แปดสองศูนย์นะครับนะ นะรายการที่สิบหกนะครับพี่นะเลขโค้ดเบอร์แปดสองศูนย์ครับ นี่เนื้อทองแดงก็สวยเลยพี่นะครับ อ่า องค์ละสี่ร้อยบาทต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อยิ่งหล่อยิ่งมียิ่งรวยครับเป็นเหรียญหล่อนำเลิกครับเลขโค้ดเบอร์สามเก้า นะใช่ไหมพี่ เลขโค้ดเบอร์สามเก้าหรือสามแปดนะพี่นะสามเก้านะเลขโค้ดเบอร์สามเก้าเป็นงานหล่อมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆครับนะฝากญาติผู้ใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ได้ครับนะองค์นี้เอาไปพี่เจ็ดร้อยบาทครับนะเป็นเหรียญหล่อสวยๆอย่างนี้เลยพี่เหรียญหล่อนำเลิกครับนะรายการที่ ที่สิบเจ็ดนะครับงานหล่อนะครับรายการที่สิบเจ็ดงานหล่อนำเลิกครับนะต่อมารายการที่สิบแปดพี่รายการที่แปดเป็นรุ่นนี้เลยพี่โชคเหนือเมฆครับเป็นโชคเหนือเมฆครับลงยานน้ำเงินครับลงยาจีวรคุยพื้นเต็มระบบสวยๆอย่างนี้พี่ เลขค้นเบอร์สี่หกครับเลขค้นเบอร์สี่หกครับด้านหลังมีองค์ยี่ก่อหงครับเป็นเทพเจ้าเรื่องแห่งโชคลาภเรื่องเสี่ยงทายเรื่องเสี่ยงดวงนะครับเรื่องโชคลาภเรื่องตัวเลขต้องท่านเลยนะครับองค์ยี่ก่อหงนะครับนะฮะพี่นะถ้าสนใจพี่ก่อนวันหวยออกนี่นะฮะต้องมีพกพาติดตัวเรื่องโชคลงโชคลาภเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายต้ององค์ยี่ก่อหงนะครับต่อมารายการที่ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับสิบเก้าเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์คุยพื้นเงาเงาสวยๆอย่างนี้ครับลงยาจีวรเต็มระบบนะฮะนี่เลขค้นเบอร์หกสองหกครับเป็นเลขหามเงินหามทองครับด้านหลังก็เป็นองค์ยี่กระหงเช่นเดียวกันนะครับนะองค์นี้พี่ห้าร้อยบาทเท่ากันนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่ากันนะครับยกคู่ผมคิดแค่แปดร้อยนะครับนะต่อมาเป็นรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบครับเป็นช่วงเหนือเมฆเนื้ออัลปาก้าครับนะรายการนี้ผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะคิดแค่สามร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทที่สวยอย่างนี้เลยพี่นะครับเลขค้นเบอร์สามสี่ศูนย์ครับเลขค้นเบอร์สามสี่ศูนย์ครับสวยอย่างนี้พี่เอาไปเลยพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทครับเนื้อทองฝาบาทเป็นเนื้อที่หายากที่สุดณตอนนี้พี่นะหายากจริงๆพี่นะใครก็ชอบนะครับนะดุจทองคำนะครับนะต่อมาเป็นการที่ยี่สิบสองครับรายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยอย่างนี้พี่องค์นี้คิดแค่สามร้อยบาทครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสามครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสามครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะชอบถูกใจพี่ปิดกันได้นะครับในรายการที่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะครับนะต่อมารายการต่อไปพี่นะครับรายการต่อไปครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างครับนะรายการที่ยี่สิบสามครับนะรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นะรายการที่ยี่สิบสามครับเหรียญเจริญพรล่างลงยาน้ำเงินลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดครับจะสวยอย่างนี้พี่มาพร้อมกล่องกำยี่ครับองค์นี้นะพี่นะองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมขอหกร้อยบาทนะครับท่องถูกใจปิดกันได้พี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับลงยาเขียวเหนียวซับเลขค้นเบอร์สองตัวครับสองตัวเลขค้นเบอร์สามสี่ครับเลขค้นเบอร์สามสี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับสวยๆอย่างนี้พี่ลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรคุยพื้นเต็มระบบครับองค์นี้หกร้อยบาทเช่นเดียวกันครับองค์นี้เอาไปพี่นะองค์ที่ยี่สิบสี่ครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่ยี่สิบห้าครับ องค์ที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับเป็นเหรียญรุ่นดวงดีครับเป็นเหรียญรุ่นดวงดีครับเลขค้นเบอร์สองหกห้าครับเลขค้นเบอร์สองหกห้าครับพี่องค์นี้เอาไปแค่สามร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบห้าครับเอาไปแค่สามร้อยบาทนะครับนะ มาครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกครับเป็นพระกิ่งชินบัญชรครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าครับเป็นพระพระกิ่งชินชินบัญชรเศรษฐีครับนาของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะนะนี่เลยพี่นะครับนะตัวสวยพี่เป็นฐานเนื้อทองแดงพี่เป็นฐานเนื้อทองแดงนะฮะตอกชินบัญชรเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าครับองค์นี้นะครับพี่แบ่งแบ่งเบาพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้แบ่งเบาพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งชินบัญชรเหมือนกันพี่ชินบัญชรเศรษฐีครับด้านหลังด้านล่างอุดมวลมวลสารพี่นางอุดมวลสารที่สวยอย่างงี้พี่นะครับนางเป็นพระกิ่งนะพี่นางอุดมวลสารนะครับปุ้นอันนี้ครับเป็นงานหล่อโบราณนะครับรายการนี้เป็นงานหล่อโบราณครับต่อโค้ชชินบัญชรชัดเจนพี่นางเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเก้าครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเก้าครับองค์นี้นะครับนางเป็นพระกิ่งชินบัญชรเหมือนเนื้อตะกั่วนะพี่นางเหมือนเนื้อตะกั่วเลยครับที่สวยอย่างงี้พี่นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะองค์นี้พี่สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบแปดครับองค์ที่ยี่สิบแปดเป็นพื้นผิวเงินครับเป็นพื้นเงินนะพี่เลขค้นเบอร์เลขค้นเบอร์แปดหนึ่งครับเลขค้นเบอร์แปดหนึ่งครับบอกเลยสวยๆอย่างนี้ครับพื้นเงินอย่างนี้ฮะนาพักกิ่งอันนี้ครับสวยๆอย่างนี้พี่องค์นี้ไปพี่สี่ร้อยห้าสิบองค์นี้ไปสี่ร้อยบาทพอพี่องค์นี้คิดแค่สี่ร้อยบาทพอพี่นะบอกเลยสวยๆอย่างนี้พี่ครับองค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทกันนะฮะราคาพิเศษกันเลยพี่นะครับ อี พี นี้นะนะเอาไปพี่องค์ที่ ยี่สิบแปดพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นองค์ที่ยี่สิบเก้าครับ องค์ที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรุ่นนี้เลยพี่นะฮะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองครับเป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองครับเลขค้นเบอร์ห้าแปดนะครับเลขค้นเบอร์สองหลักครับห้าแปดครับเป็นสาลิกาลิ้นทองครับเป็นเนื้อนวะผิวลุ่งลุงหน้ากากชุบทองพี่เป็นเนื้อนวะผิวลุงหน้ากากชุบทองพี่นะครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามสิบครับ รายการที่สามสิบนะครับเป็นเนื้อผิวลุ่งๆเหมือนเดิมพี่นะแต่เป็นเนื้อลุ่งผิวเดิมพี่เป็นเนื้อกากเงินบ้างพี่รายการที่สามสิบครับรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับนะถ้าพี่ท่านใดชอบรายการไหนครับลองเลือกกันชมมาดูพี่บอกเลยว่าสวยทุกรายการครับคัดมาให้เน้นๆครับรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดครับชอบองค์ไหนพี่นะถูกใจไหนพี่ปิดกันได้นะครับบอกเลยว่าสวยทุกรายการจริงครับ อี พี นี้ครับนางไงฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามด้วยนะฮะบอกเลยสาริกาองค์นี้เอาไปพี่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพี่นะครับดับวันนี้ครับ อี พี ไหนพี่ชอบสนใจองค์ไหนนะครับเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยครับบอกเลยวันนี้มีทั้งรายการเพ้นท์มีทั้งสวยๆครับมีทั้งล็อกเก็ตนะฮะบอกเลยว่าชอบองค์ไหนพี่ถูกใจองค์ไหนพี่แคปรูปภาพหรือจำเลขรายการอันดับรายการเอาไว้นะครับชอบองค์ไหนพี่ตามชื่อรุ่นไว้ก็ได้นะครับนะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรหรือดีไลน์ที่ขึ้นไว้ณตอนแรกนะครับพี่เป็นเลขเดียวกันนะครับยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะเราจัดส่งฟรีทุกบ้านนะครับขอให้พี่น้องอุดหนุนกันด้วยนะพี่นะยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านจริงที่เข้ามาอุดหนุนและรับชมนะครับขอบคุณมากครับ